นิวเยียร์เผยความลับสุดช็อกค่ะเหตุเลิกหมอโบ๊ทหลังเข้าประตูวิวาห์ได้ไม่นาน เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ นิวเยียร์กิติวัฒน์สวัสดิมิลินได้ประกาศผ่านแพลตฟอร์ม X หรือว่า Twitter ค่ะ ว่าเขาและหมอโบ๊ทณัฐพงษ์ชินโสภณทรัพย์ได้ยุติความสัมพันธ์ที่ยาวนานถึง 12 ปีแล้วค่ะ โดยสาเหตุก็มาจากการที่นิวเยียร์ยอมรับว่าตนเองผิดข้อตกลงสำคัญที่เคยมีร่วมกัน ซึ่งทั้งสองเนี่ยได้แยกทางกันมาเป็นเวลา 2 เดือนแล้ว แม้ก่อนหน้านี้ในเดือนมิถุนายน 2567 หมอโบ๊ทเพิ่งเซอร์ไพรส์ขอนิวเยียร์แต่งงานส่งท้ายเดือน Pride Month ค่ะ ซึ่งทางนิวเยียร์นะคะได้โพสต์ข้อความว่าสวัสดีครับนิวเยียร์นะครับเยียขอมาประกาศเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเยียกับพี่โบ๊ทตอนนี้เราได้ยุติความสัมพันธ์ของเราสองคนมาเป็นเวลา 2 เดือนแล้วครับ ซึ่งสาเหตุนั้นมาจากตัวเยียเองซึ่งผิดข้อตกลงสำคัญที่เคยมีร่วมกันไว้ รวมถึงปัญหาอื่นๆด้วยครับ เราเลยตกลงแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการครับ ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนในตอนนี้เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันและกันครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ support คู่เรามาโดยตลอดนะครับ รวมถึงขอโทษที่ทำให้ผิดหวังขอบคุณครับ ขอโทษพี่โบ๊ทอีกครั้งจากใจจริง นิวเยียร์ยอมรับผิดเรื่องนี้แต่เพียงผู้เดียวครับ ซึ่งหลังจากการประกาศดังกล่าวนะคะแฟนๆแสดงความเสียใจโหแล้วก็ช็อกกันมากมายเลยค่ะ แล้วก็เสียดายต่อการยุติความสัมพันธ์ของทั้งคู่ เนื่องจากก่อนหน้านี้ทั้งสองเคยมีโมเมนต์หวานชื่นและถูกยกย่องว่าเป็นคู่รัก LGBTQ+ ที่น่ารักและก็มั่นคงด้วยล่ะค่ะ โอ้โห น่าเสียดายจริงๆนะคะคุณผู้ชม สำหรับนิวเยียร์กิติวัฒน์สวัสดิมิลินค่ะชื่อนี้หลายคนรู้จักในฐานะเน็ตไอดอลคู่จิ้นสาววายแต่ก็ยังเป็นโอปป้าขวัญใจสาวๆอยู่ดีนะคะ เพราะนอกจากความหล่อแบบเกาหลีเกาหลีแล้วเนี่ย ความสามารถของหนุ่มคนนี้ก็มีไม่น้อยกับการเป็นนักแสดงหน้าใหม่มาแรงจากซีรีส์ What the Duck ค่ะที่เป็นจุดเริ่มต้นความฝันเป็นนักแสดงมาจากการได้เข้าไปเรียนอย่างเข้มข้นในเอกการแสดงและการกำกับการแสดงที่มสวนั่นเอง ซึ่งเส้นทางเข้าสู่วงการบันเทิงของเจ้าตัวนะคะ ก็เริ่มมาจากการเป็นเน็ตไอดอลสู่การเป็นนักแสดงค่ะ มีจุดเริ่มต้นมาจากการเป็นคู่จิ้นกับโบ๊ทณัฐพงษ์ชินโสภณทรัพย์ จนมีแฟนคลับให้ความสนใจและเป็นกระแสคู่จิ้นขึ้นมาทำให้มีผลงานโฆษณาต่างๆเข้ามา ทั้งถ่ายแบบโฆษณาและผลงานการแสดงค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเรียนเกี่ยวกับทางด้านนี้มาโดยตรงด้วย จึงสามารถนำไปใช้ในการทำงานได้เป็นอย่างมาก ทั้งความรับผิดชอบตรงต่อเวลานั่นเองค่ะ